Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เงินรอบใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ18 กุมภานี้นะครับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็เตรียมรับเงินรอบใหม่นะครับ ได้ค่าอะไรบ้างแล้วก็แต่ละท่านจะได้เงินเท่าไหร่กันบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ความคืบหน้าการโอนเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับโดยล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบ และอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติม พ.ศ. 2564 นะครับ โดยเห็นชอบนะครับโครงการนี้นะครับแล้วก็มีรายละเอียดการโอนเงินดังนี้นะครับ ก็โครงการเริ่มเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 นะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2 โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระยะที่ 4 นะครับ โดยจะช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งนะครับ ระยะที่ 4 นะครับ จำนวนไม่เกิน200 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ก็ให้เป็นระยะเวลานะครับ อยู่ที่ 3 เดือนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ จนไปถึง 30 เมษายนนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ ล่าสุดกรมบัญชีกลางได้โอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งเป็นผู้ถือบัตรรายเก่าที่ มีการลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 วงเงินซื้อสินค้ากลุ่มที่ รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทได้รับ 300 บาทต่อเดือนนะครับ และได้เพิ่มอีก 200 บาทรวมทั้งสิ้นเป็น 500 บาทนะครับ กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทได้รับ 200 บาท ต่อเดือนนะครับ และได้รับเพิ่มอีก 200 บาทรวมทั้งสิ้น 400 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาท 3 เดือนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ500 บาทต่อเดือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ในกรณีที่ วันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับ คืนเงินค่าไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรนะครับที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน315 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาทส่วนที่เกินจาก100 บาทผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองนะครับแล้วก็วันที่22นะครับ กุมภานะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับ บัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการบัญชีธนาคารอปท.จำนวน800 บาทนะครับ แล้วก็เบี้ยความพิการนะครับ200 บาทต่อเดือนนะครับ โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึงเดือนกันยายนนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ ก็คือรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,000 บาทนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาแล้วก็ 22 กุมภานะครับ อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่าสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับและ สามารถสะสมยอดเงินในเดือนถัดไปได้นะครับตัวนี้ ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ